สวัสดีครับ ผมชื่อ Simon ครับ ผมอยู่ป .สาม แล้วผมครับวันนี้ผมจะมาสอนการกระโดด skateboard นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งทำขาลงกลาง skateboard นะครับ แล้วให้เรียบๆกับตรงปลาย skateboard นะครับ แล้วปกติเราเหยียบเต็มใช่ไหมครับ เหยียบแค่ปลายๆครับ เวลาเวลาแป๊บขึ้นไป เราก็กระโดดขึ้นไปด้วย แป๊บแล้วก็กระโดด เสร็จปุ๊บแป๊บก่อนจะกระโดดนะครับ ต้องปาดไปข้างหน้าก่อน ถ้าไม่ปาดมันก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะลงมาข้างแบบนี้ ถ้าปาดมันก็จะ ลงมาพอดี แล้วถ้าทำได้อย่าลืมคอมเมนต์ครับ สวัสดีครับ
I feel good. I knew that I would now. I feel good. I knew that I would now. So good, so good. I got you. I feel nice, like sugar and spice. I feel nice, like sugar and spice. So nice, so nice. I got you. When I hold you in my arms, I know that I can't do the wrong. When I hold you in my arms, my love can't do me no harm. I feel good. I knew that I would now. I feel good. I knew that I would now. So good, so.